화려하게 가볼까? 멋있지?
부탁한다. 무덤으로 안내하지.
축복해줄게.
보아라, 당신의 모습을.
자, 가볼까? 뚫어주마. 마무리다.
마지막이다.
단단해질 거라고.
고통은 순간일 뿐.
하늘에 먼지가 되어라.
돌풍이여, 몰아쳐라.
준비는 됐나? 받아라. 끝장내주마.
사신이 강림하라. 마지막이다.
악이 그 대가를 치른다.
산산조각 내주마.
화력이 마무리.
뼈와 살을 분리시켜주마.
축복해줄게.
자, 자, 가볼까? 뚫어주마. 마무리다.
보아라, 당신의 모습을. 히야!
고통은 순간일 뿐.
마지막이다.
너의 죽음은 피할 수 없는 숙명이다.
하늘의 먼지가 되어라.
축복해줄게.
악이 그 대가를 치른다.
ก็ อ่า ไลอันเนาะก็ คีร้อยไอ้คีใกล้ร้อยที่สุดเนาะแรงกว่าทากะ ถ้าแค่ ซี หก ก็คือแรงกว่าทากะแล้วนะเพราะว่า skill บนแรงมากนะ ก็ คีใกล้ร้อยที่สุด เหลือลง cri dam กับจุดอ่อนยี่สิบเนาะ speed ไม่มีที่แล้วก็เพิ่ม attack เท่าที่ทำได้นะ อ่า ทากะก็ อีแปดสิบสามเนาะ คีรวมก็เป็นร้อยไอ้คีรวมเก้าสิบสามแล้วก็ ลง cri dam ที่เหลือเนาะจุดอ่อนยี่สิบนะไม่มี speed เหมือนกันนะสองตัวนี้ห้ามมี speed นะวันนี้ แล้วก็ อ่าจินก็ไม่มีอะไรเนาะ คีร้อยนะรวม passive แล้วก็ ที่เหลือลง cri dam แล้วก็เล่นลด damage เหมือนเดิมนะยังไม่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 เล่นเป็น damage เพราะว่ากลัว attack มันนำสองตัวหลังนะ พิกิตก็ไม่มีอะไรนะถึกๆ speed สามตัวหน้าคือนำนะ ทาเชลเล่นเป็น full damage ได้เลยนะ อย่าให้ attack เกินก็พอนะตัวหน้าจริงๆมันก็ไม่น่าเกินหรอกเพราะ ทาเชลไม่มีเพิ่มโจมตีเนาะ ประมาณนี้ แหวนก็ถ้ากลัวถ้าคิดว่ายืนไม่ไหวก็ใส่เป็นแหวนเลือดหนึ่งกันไว้นะ ไลอันก็ใส่แหวนเลือดหนึ่งนะ แต่ว่าถ้า ถ้าถ้าคิดว่ายืนไหวอะถ้าสมมติไลอันมันดาวเยอะกว่านี้มันอาจจะยืนไหวก็ใส่แหวนบอสนะ ประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้ อินดี้ก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ